สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ใน patch กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า patch อัปเดตในวันนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลย ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะครับ ที่มีชื่อว่า เฟอร์เลสครีมสดนะครับ ซึ่งคุกกี้ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาจากเกม Cookie Run Kingdom นะครับ เช่นเดียวกับตัว รถแซงออนอาเร่นะครับ ตัวที่แล้วเนาะนะครับ สำหรับตัวเฟอร์เลสครีมสดเนี่ย เงื่อนไขในการปลดล็อกนะครับ จะแตกต่างจาก Epic ตัวอื่นๆที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะต้องเก็บ ผมขอเรียกเป็นแต้มแล้วกันเนาะนะครับ ผมขอเรียกเป็นแต้มนะครับ ซึ่งแต้มนี้เนี่ย จะได้รับจากการล็อกอินเข้าเกมนะครับ ทุกวัน ซึ่ง อีเวนต์ล็อกอินเข้าเกมเพื่อสะสมแต้มนะครับ ที่จริงเริ่มมาตั้งแต่ patch ปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วเนาะนะครับ ก็คือถ้าเราล็อกอินเข้าเกมทุกวันเนี่ย เราจะได้แต้มวันละ 75 แต้มนะครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ จนครบ 1,200 แต้ม เพราะว่าเงื่อนไขในการปลดล็อกเฟอร์เล็กครีมสดเนี่ยจะต้องมีแต้มทั้งหมด 1,200 นะครับ ซึ่งถ้าเราล็อกอินจนครบทุกวันเลยเนี่ย เราจะได้แต้ม 1,200 พอดีเลยนะครับ แต่ถ้ามีวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ได้เช็คชื่อเข้าเกมก็คือวันนั้นเราไม่ได้เข้าเกมครับ ก็เห็นว่าไม่เป็นไรเนาะเห็นว่าตัวเกมเนี่ยจะมีอีเวนต์มีภารกิจให้ทำเพื่อเก็บสะสมแต้มจนกว่าจะครบ 1,200 แต้มเนาะนะครับ แต่พอดีของผมเนี่ย ผมล็อกอินเข้าเกมทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเข้าเกมมาก็คือปลดล็อกเลยนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการปลดล็อกเนาะสำหรับตัวเฟอร์เลคครีมสดนะครับ ก็คือต้อง ล็อกอินเข้าเกมทุกวันนะครับ แต่ถ้าคนที่บางวันไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมครับ ก็คือจะต้องไปทำภารกิจเพื่อเก็บสะสมแต้มเนาะเพื่อให้ครบ 1,200 แต้มนะครับสำหรับบางคนที่ ไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมทุกวันนะครับ ก็จะต้องไปทำภารกิจ mission นะครับอ่ะประมาณนี้ ถ้าเป็น Epic ตัวอื่นเนี่ยก็คือจะต้องมาปลดล็อกตรงนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นเฟอร์เล็กครีมสดเนี่ยไม่ใช่นะครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปตัวคุกกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเนาะ เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็รางวัลล็อกอินก็มีการ reset แล้วเนาะก็คือเหมือนเช่นเคยก็ ล็อกอินเข้าเกมทุกวันนะครับ ก็จะได้รับวันละ 500 เพชรนะครับ แต่ถ้าเราล็อกอินต่อเนื่อง 5 วันกับ 10 วันเนี่ย เราจะได้ 1,000 เพชรกับ 2,000 เพชรนะครับประมาณนี้ อันนี้เป็น Grand Champion League นะครับ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้เป็น mission ปริศนาของเฟอร์เรสคิมสดนะครับ แล้วก็ mission สมบัติในรอบนี้นะครับ เป็นขนนกน้ำตาลออโรล่านะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับตัวกิจกรรม เดี๋ยวเรามารับรางวัลกล่องจดหมายนะครับสำหรับอีเวนต์ สู่จัตุรัสคัดคูใจฟู่นะครับ ใน chapter ที่1เนาะ แล้วก็ตาประทับด้วยนะฮะ ผมได้ไป top 1.3 นะสำหรับ chapter 1เดี๋ยวผมยังไม่ใช้นะฉายา ประมาณนี้นะครับ ผมรับมาเรียบร้อยแล้วสำหรับของรางวัล เดี๋ยวเราเริ่มจาก คุกกี้ challenge เนาะเดี๋ยวเรารับ challenge ของ Twinkle Pink นะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดกิจกรรมละ โอเค รับเรียบร้อยนะครับ ผมยังไม่ได้เล่น challenge ของรถแซงออนอาเล่เลย เดี๋ยวต้องรีบเล่นละ เพราะว่า ใกล้จะสิ้นสุดกิจกรรมแล้ว เหลืออีก13วันเนาะ เหลืออีก13วันนะเวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้นะ แล้วก็ chapter 2ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่น chapter 2กันสักตาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู โหมดอื่นกันก่อนเนาะ สำหรับโหมดสนามแข่ง ก็ยังคงเป็นด่านชุดเดิมนะครับ เดี๋ยวคาดว่าด่านใหม่เนี่ยน่าจะมาหลังจาก จบซีซั่นเพราะว่าตอนนี้ โหมดสนามแข่งตอนนี้เหลืออีก13วันจะจบซีซั่นแล้วนะครับเดี๋ยวคาดว่าขึ้นซีซั่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวมีด่านใหม่เข้ามานะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นด่านเดิม ด่านสวนสนุกสุดตื่นเต้นสวนดอกไม้สุดหรูแล้วก็วงดนตรีหลังเลิกเรียนนะครับCustom Run อันนี้ก็อัปเดตมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็รวมถึงแชมเปี้ยนลีกอันนี้ก็ เพิ่มมาตั้งแต่ patch ที่แล้วเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้ขึ้นซีซั่นคุกกี้ตัวใหม่ละเป็นซีซั่นของคุกกี้รสมะนาวแหละนะครับ โอเคแล้วก็รวมถึง Grand Champion League ตอนนี้ก็กำลัง ดำเนินการอยู่เนาะสำหรับซีซั่นกลิ่นขี้ผึ้งนะครับ โอเคไม่มีละ เดี๋ยวเราไปที่ตัวคุกกี้นะครับ เพื่ออัปเกรดกัน เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะ โอเคผมกด max แล้วก็ ผมขอใช้ potion แล้วกันเนาะรอบนี้ ฉายานะครับเป็นฟูฟ่องแสนอบอุ่นนะครับ แล้วก็อัพตัวเพชรนะครับเพชรมีชื่อว่าขวดนมครีมโตไวนะครับ อ๋อ level up พอดีนะครับ391ตอนนี้เลเวล สูงสุดตอนนี้นะ patch ปัจจุบันตอนนี้เป็น400นะ สำหรับเลเวลผู้เล่น อ่ะโอเคต่อไปก็ อัพ candy นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมซื้อเผื่อสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวต้องคอยให้คะแนนกำลังใจคุกกี้ด้วยเนาะ ผมซื้อเผื่อสัก10 ชิ้นแล้วกัน โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนพร candy อ่ะลองสุ่มมาก่อนนะว่าได้พรอะไร โอ้แต่ดันเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่ธรรมดา หมีสีเหลือง โอ้ legend ไม่ค่อยออกแล้ว โอเคเอาพอนี้ไปก่อนนะครับเป็นเพิ่มคะแนน เยลลี่ทั้งหมดนะฮะ อ่ะประมาณนี้เนาะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถนะครับ สำหรับตัวเฟอร์เรสคิมสดนะครับ cooldown จะอยู่ที่ 25.3 วิเนาะก็คือใช้ความสามารถทุกๆ 25.3 วิ เยลลี่ใบไม้แสนอบอุ่น 330,000 คะแนนนะครับแต่ถ้าเราตี candy เนี่ย รับจำนวนนับความสามารถทุกๆ12วินะครับเยลลี่ใบหญ้าแสนอบอุ่น 55,000 คะแนนนะครับ ส่วนความสามารถเพชรนะครับ ตัวขวดนมครีมโตไวก็คือใช้ความสามารถทุกๆ16วิ เยลลี่หมีน้อย วิงวิงนะครับ12ล้านคะแนนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test วิ่งกัน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกิจกรรม Chapter 2 เนาะเดี๋ยวเราไปลองเล่นตัวใหม่ก่อนใน โหมดสนามแข่งนะฮะ โอเคผมเปิดเสียงเกมก่อน สมบัติ เดี๋ยวผมเอาไปชิ้นหนึ่งเนาะ เป็น เครื่องยนต์ แล้วก็นอกนั้นก็คือถอดสมบัติออกให้หมดนะฮะ อ่ะเอาไปชิ้นเดียวนะ ด่านที่ผมจะเทส เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะครับเป็นวงดนตรีหลังเลิกเรียน อันนี้ผมยังไม่เห็น skill ความสามารถนะที่จริง ในช่อง Official Cookie Run คือได้ปล่อย ตัวอย่าง gameplay ก็คือ skill ของตัวนี้ตั้งแต่2วันที่แล้วเนาะพอดีผมไม่ได้เข้าไปดูเลยอันนี้คือจะเห็นครั้งแรกเลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าความสามารถเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อมีปุ่มสไลด์เหมือนจะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอรีใหม่นะ วิธีเล่นคือให้เรากดปุ่มนี้เนาะ อ๋อเข้าใจแล้วโอเค โอเคโอเค รู้วิธีเล่นละตอนแรกผมงงนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> ว่าเล่นยังไงก็คือเหมือนให้เรากดกระโดดก่อนเนาะถึงจะกด skill ได้นะฮะ นี่ครับ วิธีเล่น ก็คือบนหัวเนี่ยมันจะมีตัวเกรดตัวเลขเนาะ นี่ครับ ก็คือทุกครั้งที่มีตัวเลขเนี่ยก็คือให้เรากดปุ่มกระโดดก่อนนะฮะ ถึงจะสามารถ กด ปุ่มที่เป็นคล้ายๆรูปใบ clover เนาะ เขาเรียกใบ clover ป่ะถ้าเรียกผิดขออภัยนะฮะ ก็คือมันจะมีปุ่ม อันนี้ขึ้นมานี่ให้เรากด ก็คือถ้าเราไม่กดกระโดดเนี่ย เหมือนต้องกระโดด2 step เนาะถ้า step เดียวเหมือนจะไม่ขึ้นนะฮะ เนี่ย step เดียวไม่ขึ้นครับแต่พอ2 step ต้องกระโดด2 step นะครับโอเควิธีเล่นผมเข้าใจละ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเพชรนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูความสามารถคุกกี้ก่อน นี่มาแล้วครับ ก็ความสามารถก็คือน่าจะได้แค่คะแนนอย่างเดียวเนาะถ้าเราเก็บอันเมื่อกี้ เนี่ยครับก็จะได้คะแนน อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเฟอร์เรสคิมสดนะครับ ก็คร่าวๆก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะก็ความสามารถก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านความสามารถอีกรอบหนึ่ง อ๋อเขาเรียกใบหญ้าเนาะ ถ้าอ่านตามความสามารถส่วนความสามารถเพชรก็คือ เยลลี่หมีน้อยวิงวิงนะครับ12อ๋อคือตอน1ชิ้นเนี่ยก็คือ12ล้านคะแนนนะครับคือถ้าเราเก็บปุ๊บเราจะได้คะแนน12ล้านนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่น chapter 2นะครับเดี๋ยวเรามาดู skin กันก่อนเนาะ มี skin มาเพิ่มนะครับ ของเฟอร์เรสคิมสดก็เป็นระดับ super epic นะ แล้วก็ตัวที่แล้วนะครับก็คือ แซงออนอาเล่นะครับ สำหรับคลิปสุ่ม skin เดือนพฤษภาคมนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวผมจะลงเร็วๆนี้นะครับ รอติดตามชมกันได้ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม2 skin เนี้ยครับ ก็จะมี เฟอร์เลสคิมสดกับ แซงออนอาเล่นะครับก็รอติดตามชมกันได้เนาะนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น chapter 2กัน ต้องใช้คุกกี้เฟอร์เล็กคิมสดนะ มีภารกิจเก็บเยลลี่ทั้งหมด ทำคะแนนสูงสุดทำคะแนนรวม แล้วก็ต้องเจอกับคุกกี้รสบีรูทนะ ถ้าเน้นคะแนนเยลลี่ทั้งหมดก็เอาชิ้นนี้ไปก็ได้เนาะตัวโอ่งคริสตัล ก็จะเสกเยลลี่เป็น ระยะระยะนะฮะ ไม่รู้เอาชิ้นอะไรไปก็ เอาตามนี้ไปแล้วกันครับ อ่ะเล่นกันเลย แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะอ่ะโอเคเริ่มครับ ตอนลองเล่นเมื่อสักครู่ครับเฟอร์เรคคิมสดตอนที่ลองเล่นในโหมดสนามแข่งเมื่อสักครู่เมื่อกี้ ผมก็ยังงง <laughs> ความสามารถ เล็กน้อยเนาะเมื่อกี้ครับตอนที่ขึ้นตัวเลขแต่ผมไม่ได้กดไอเนี่ยครับ ไม่ได้กดสไลด์ ที่จะขึ้นรูป ใบหญ้าเนี่ยครับ ก็คือไม่ได้กดก็เลยทำให้เสียคะแนนนะฮะ แต่พอเล่น เริ่มเข้าใจละ ก็คือถ้ากระโดด step เดียวจะไม่ขึ้นนะ ปุ่มรูปหญ้าเนี่ยจะไม่ขึ้น ก็คือเราต้องกระโดด2 step นะฮะถึงจะขึ้น เนื่องจากคุกกี้ตัวนี้เนี่ย เป็นระดับ epic ที่ในการปลดล็อกจะแตกต่างจากตัวอื่นเนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าถ้าหลังจาก สิ้นสุดกิจกรรมไปแล้วเนี่ย สำหรับคนที่ปลดล็อกตัวนี้ไม่ทันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าตัวเนี้ยคือถ้าไปแล้วไปเลยหรือเปล่า นะครับ แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นปะปกติก็คือน่าจะไปแล้วไปเลยปะอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ตามหลักแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นปะก็คือ ถ้าคุกกี้ตัวใดก็ตามที่เงื่อนไขปลดล็อกที่จะแตกต่างจากตัวอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะไปแล้วไปเลยครับสำหรับคนที่ปลดล็อกไม่ทัน นะครับ อ้าวโหลดนานนิดนึงครับเมื่อกี้ ถ้าทางที่ดีเนี่ย ถ้าทางที่ดีเนี่ยผมว่ารีบปลดล็อกในอีเวนต์นี้ดีกว่าครับเพราะกลัวว่า อนาคตข้างหน้าจะไม่มีให้ปลดล็อกแล้วครับสำหรับตัวเฟอร์เรคคิมสดนะ ทางที่ดีก็ทำกิจกรรมในอีเวนต์นี้ดีกว่าครับประมาณนั้น โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ได้เล่นสัก stage หนึ่งไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะ ปลดล็อกโหมด hard นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใน patch กลางเดือนพฤษภาคมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึง เดี๋ยวก่อนไปสรุปนะฮะ ผมขอเอาเฟอร์เรคคิมสดมาไว้หน้าแรกก่อน ติดตั้ง อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอามาไว้คู่กับแซงออนอาเล่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อัปเดตใน patch กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็มีการเพิ่มเฟอร์เรสครีมสดเข้ามานะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปเนาะสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกของตัวนี้เนี่ย จะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ก็คือ จะต้อง login เข้าที่ผ่านมาเนี่ย เราจะต้อง login เข้าเกม ติดต่อกันทุกวันนะครับ ซึ่งถ้าเรา login ทุกวันเนี่ย เราจะได้แต้มวันละ 75 แต้มนะครับ ซึ่งถ้าเรา login จนครบเลยเนี่ย เราจะได้ 1,200 แต้มพอดี ซึ่งเป็นจำนวนแต้มที่ใช้ในการปลดล็อกเฟอร์เรสครีมสดนะครับ แต่สำหรับคนที่พลาดการ login เข้าเกมไป อาจจะมีบางวันที่เพื่อนๆไม่ได้ login เข้าเกมนะครับ ผมได้ยินว่าเหมือนจะต้องทำภารกิจเนาะนะครับ ก็คือจะต้องทำภารกิจในการเก็บสะสมแต้มให้ครบ 1,200 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องที่ว่าหลังจากสิ้นสุดกิจกรรมแล้วเนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะว่าต้องดูต่อไปเนาะว่าจะไปแล้วไปเลยหรือเปล่าสำหรับคนที่ปลดล็อกตัวนี้ไม่ทันนะฮะ ประมาณนี้ แต่ผมว่าน่าจะไปแล้วไปเลยป้าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ตามหลักแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่า เงื่อนไขในการปลดล็อกเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย เราจะปลดล็อกตอนไหนก็ได้เนาะนะครับ ที่ว่าปลดล็อกในเนี้ยครับ เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ปลดล็อกตรงเนี้ย ก็คือเราจะปลดล็อกตอนไหนก็ได้ แต่พอเป็นตัวที่ ปลดล็อกด้วยวิธี พิเศษเฉพาะอีเวนต์เนี่ย น่าจะไปแล้วไปเลยครับ ประมาณนั้นก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคุกกี้เฟอร์เลคิมสดนะครับ แล้วก็อันต่อไป อีเวนต์สู่จัตุรัสคัดคูใจฟู่นะครับ ก็เพิ่ม chapter ไม่ใช่เพิ่มสิ เปิด chapter 2แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็คุกกี้ challenge นะครับ ของเฟอร์เล็กครีมสดก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับ อ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ โหมดสนามแข่งก็ยังคงเป็นด่านเดิมนะครับ แล้วก็รวมถึง skin ใหม่นะครับ ก็เป็น skin ของ เฟอร์เรคคิมสดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปสุ่ม skin ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ รอติดตามชมกันได้เนาะว่าผมจะลงวันไหนนะครับสำหรับ เดือนพฤษภาคมนะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามา รับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ